มีการส่งเรื่องการกระทำทุจริตของรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยไปให้พรรคฝ่ายค้านให้อภิปรายพรรคภูมิใจไทยด้วย ใครส่งให้ครับ <laughs> ใครจะส่งก็คนที่ต้องการจะจัดการพรรคภูมิใจไทยนี่แหละคนที่สั่งการให้จัดการอนุทินคนที่สั่งการให้จัดการสวสาย เขากระโดงและ ก็ดำเนินการส่งเรื่องการทุจริต ของรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยไปให้พรรคฝ่ายค้าน มันทำกันขนาดนี้นี่ถามว่ามันจะอยู่ด้วยกันยังไง มันจะร่วมรัฐบาลด้วยกันต่อไปได้ยังไงระหว่างพรรค ภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทย ร่วมกันไม่ได้แล้วครับอุปมาเหมือนกับว่าผัวเมียนอนเตียงเดียวกัน ผัวก็ ซ่อนมีดไว้ใต้หมอนเมียก็ ซ่อนมีดไว้ใต้หมอนใครนอนหลับก่อนคนนั้นถูกเชือดคอเป็นอย่างนี้ครับอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก